วันนี้พามาดูกล้องวงจรปิดไร้สาย LECO นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น สี่จี ตัวนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยรักษาความปลอดภัยส่วนตัวเลย สามารถใช้ข้างนอกได้อย่างสบายเลย กล้อง LECO ตัวนี้นะคะ มีรูปทรงที่สวยงาม แล้วก็สามารถวางไว้ตรงไหนก็ได้ มีให้เลือกทั้งสองสีนะคะ สีขาวและสีดำ รุ่นนี้นะคะจะเป็นการใส่ซิมการ์ด สี่จี ทำให้สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา รวมถึงการใส่ Memory Card ที่ทำให้สามารถบันทึกภาพและกลับมาดูทีหลังได้ และยังสามารถบันทึกลงเครื่องและส่งไปยังให้คนอื่นได้ด้วยค่ะ ซึ่งกล้อง LECO สี่จี ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ไปข้างนอกบ่อย อยากได้ตัวช่วยเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวางระหว่างขับรถ เพราะว่าเขาสามารถจับภาพได้โดยที่ไม่ต้องใช้ Wi-Fi เลย อันนี้เป็นตัวอย่างคลิปจากกล้องที่ได้มาจากกล้อง LECO ตัวนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าภาพชัดมากๆค่ะ หรือว่าใครนะคะที่ต้องไปจอดรถบนที่เปลี่ยวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตึกในคอนโด หรือว่าตึกจอดรถของออฟฟิศนะคะ ก็สามารถตั้งกล้องไว้ในรถได้เผื่อเหตุฉุกเฉินได้เลย ภาพเขาคมชัดมากๆนะคะ แล้วก็สามารถดูได้จากแอปมือถือด้วย โดยแอป LECO นะคะที่ใช้กับกล้อง LECO ตัวนี้นะคะ เขาจะมีระบบแจ้งเตือน เมื่อกล้องตรวจจับความเคลื่อนไหวนะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูผ่านแอปได้ทันทีเลย โดยภาพของเขานะคะมีความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่นะคะสามารถใช้งานได้นาน ตัวแอปติดตั้งง่ายนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ พร้อมทั้งมีฟังก์ชันให้เลือกหลากหลายมากเลย อีกหนึ่งฟังก์ชันใหม่ที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือกล้องตัวนี้นะคะ เขาอัปเกรดมากขึ้น โดยในโหมดกลางคืนนะคะ นอกจากจะเป็นภาพสีขาวดำแบบนี้แล้ว เรายังสามารถเข้าแอปนะคะ เพื่อปรับฟังก์ชัน โหมดกลางคืนให้เป็นภาพสีได้ด้วยค่ะ และนี่คือตัวอย่างภาพที่ได้นะคะ บอกเลยว่าชัดเจนแน่นอน ใครที่กำลังหาตัวช่วยเรื่องความปลอดภัยนะคะ บอกเลยว่าเจ้ากล้อง LECO สี่จี ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอน ไม่ว่าจะเปลี่ยวแค่ไหนนะคะ ก็สามารถใช้งานได้แบบไม่มีติดขัดเลยค่ะ